สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าห้าเก้า นะครับ ลูกค้ามาติดขโมยรุ่น Click ไอ รุ่นเก่านะครับ สังเกตนะครับ รุ่นเก่าดูตรง ไฟหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นหลอดไฟอยู่นะครับ ถ้ารุ่นใหม่จะไม่มีหลอดไฟอย่างนี้นะครับ สังเกตไฟหน้าเนาะเนี่ยนี่หลอดไฟจะมีหลอดไฟ ถ้ารุ่นใหม่จะไม่มีหลอดไฟเนาะนี่เป็นรุ่นเก่า เดี๋ยวมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ กดสายฟ้าสองครั้ง ติดเลย ถ้ากดคลายล็อกกดปุ่มปลดล็อก คลายล็อกสองครั้ง ใครโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องไม่รบกวนชาวบ้านนะครับ แต่จะมีไฟเลี้ยวกระพริบ จะมีไฟเลี้ยวกระพริบอ่าสมมุติมีคนมาขโมยรถ สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงเข้าไป ปิด ไม่ติดนะครับ โอเคครับ วันนี้มาติดอีกคันเนาะ ราคาพันสามนะครับ Facebook นะครับ กันขโมยรถนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ร้านมี สาม สาขา มี ห้วยขวาง สมุทรปราการ แล้วก็เชียงใหม่นะครับ โอเคครับครับ